เสียได้เกมเบาเหรออุ้ยใครโทรมา
อุ้ย
แล้วเขาบอกเขาจำไอ้รถได้แมนกับพี่ตอแล้วเขาบอก
ฮัลโหลครับพี่
ยังรู้จักกันหรือเปล่า
รู้จักกันพี่แต่ว่าผมเพิ่งย้ายประเทศมาพี่ชาย
ไม่ผมก็นั่งรออยู่แล้วว่าแบบเออผมเห็นพี่โพสทวิตเตอร์คุยกับคนนู้นคนนี้คนนั้นแต่แบบ เออสงสัยเราน่าจะไม่รู้จักกันซะแล้วมั้ง
ไม่พี่พี่มาหาผมแลนเขียวดิผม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 เพิ่งเข้ามาเพราะผมเพิ่งย้ายมาไงพี่สดสดร้อนๆเลย
ฮะ
ผมเพิ่งย้ายมาสดสดร้อนๆเลยครับ
พี่จำชื่อผมได้ปะเนี่ย
จำได้พี่เอ๋ย
นะ
พี่มาหาผมดิ
อ๋อพี่พี่พี่ยังพี่เอ๋ยไม่ใช่ก๊อปปี้นะ
จะ จำได้เสมอพี่พี่เอ๋ยมาหาผมเลยเลย
พี่เอ๋ยนะพี่ไม่ใช่ชื่อบอลนะ
เออเออพี่เอ๋ยมาหาผมได้เลย ครับ
ได้เหรอพี่
ฮะ
ได้เหรอ
ได้พี่ยังมีพี่ยังมีรถผมอยู่เพราะว่าผมต้องมาสร้างรกลากลากฐานที่นี่ว่ะ
อยู่อยู่อยู่มีอยู่พี่ผมมีให้พี่ทุกอย่างอ่ะ
ใช่เหรอ
พี่ผม
มึงทำอะไรเนี่ย
แต่พี่เหมือนไม่มีผมแล้วอยู่ตรงนั้น
อีกไม่นานเดี๋ยวมึง
ไอ้ตั้มยกมือดิ
ส่วนเกินไปแล้วหรือเปล่า
ยกมือ
ไม่ได้ส่วนเกินพี่ไม่ได้ส่วนเกิน
ไอ้เหี้ยกูไป
พี่หาผมแรงเขียวมาหาผมแรงเขียวได้ปะ
มันบอกว่าไม่มีความ
ครับผม เสียงเกมเบาเหรอ
และและแม่ด้วยที่นี่อ่ะไอ้บอลไอ้เกมเข้าอ่ะ
วันน่ะมากับน้องพายุ
แล้วแล้วแล้วน้อง
เอรู้รักหรือเปล่าเนี่ย
เขามากับน้องพายุพอดีเลย
ถ้าถ้าถ้าเปลี่ยนสี
เฮ้ยอันนี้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 
พวกมึงจะไปทำงานอะไรกันปะ
นี่ว่าจะไปตกปลา
พี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันนะไอ้บอลเดี๋ยวพี่โทรหานะบอลฮัลโหลพี่ เสียงดังยัง
เออยังจำกันได้ก็ยังดี
เสียงดังยัง
ขอแค่ยังจำชื่อได้ก็พอ
จำได้เสมอพี่มันไปทำงานกันอ่ะผมโดนไอ้นี่มาดิย้ายเมืองมาดิ
ย้ายทำไมอ่ะ
ฮะ
ย้ายทำไมอ่ะ
ผมไม่รู้อ่ะผมเขาเขามากันหมดผมก็ต้องมาพี่
แล้วยังโอ้ยถ้าอืมถ้าพี่ไม่นี่พี่จะนี่ก็ได้หรอเนี่ย
อะไรนะพี่
แก๊งพี่นี่ไหมเดือดอยู่ไหม
เดือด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 
ถ้ามามาแล้วยังเดือดนี่น่าจะไม่ได้เกิดเลยนะ
ใช่ครับพี่มีเบอร์ไอ้พายุป่ะผมลืมเมมว่ะไอพี่ message มันลากันแล้วเหรอ
ใช่พายุไหนพี่
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
พี่พี่
ฮะ
ไอ้รถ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 แท็กคันน้ำเงิน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเอาให้นี่ไง
ได้ได้แล้วแล้วเงินยังมีอยู่ไหมพี่
เงินมีไม่เยอะดิพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมหามาคืนให้
ไม่ไม่ไม่ผมขอโทษจริงๆผมก็ไม่อยากรบกวนพี่หรอกแต่ว่าผมต้องไม่งั้น
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่
ผมเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ไงพี่
ผมมันชื่อเอยไงพี่
เข้าใจพี่ผมขอโทษด้วยพี่
ผมผมชื่อเอยไงผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นหมอยงหมอย้อยเลย
มันไม่เกี่ยวพี่ พี่ยังเป็น สุดที่รักของผมเสมอครับ อุ๊ยฮัลโหลครับ
ครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ว่าไงครับ
ไม่ว่าไงครับทักทายเฉยๆครับผมเพิ่งเข้ามาครับผม
โอเค อ๋อ
เรายังไม่ค่อยรู้จักใครอะครับ
อ๋อทำงานอะไรน่ะ
ยังไม่รู้จักไม่รู้ทำงานอะไรเลยครับ
ก็ลองลองลองเขียนว่าเป็น new player รับจ้างตกปลาหรือรับจ้างทำ eco ดู
อ๋อได้ครับเดี๋ยวจะพยายามฝึกดูนะครับ
โอเคครับขอ ขอขอไปขายของก่อนครับ
ครับผม
ขึ้นเลยพี่
ได้พี่ได้ โอ้ทะเบียนแม่งอย่างเอาอ่ะ พี่พาผมไปไหนอ่ะ
เอารถให้พี่ไง
โอ้ยขอบคุณครับ ผมมาต้องเริ่มใหม่หมดเลยผมยังไม่ได้รู้อะไรเลยอะพี่
เอาพี่ต้องเริ่มใหม่หมดเลยเหรอ
ใช่
ใช่ก็เหมือนเราไม่รู้จักกันนะนะ พี่ลงรถไป
ไม่ผมผมก็โอ้ย
พี่ไปลงรถไปซื้อนู่นไป
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะผมต้องไปทำอะไรต่ออะ พี่ พี่ชาย
ฮะ
ผมต้องทำอะไรต่ออะ
แป๊บหนึ่งมันหน่วง เออพี่กดเข้าอีไปซื้อเนี่ย
ได้ครับ กดตรงไหนพี่
เนี่ยเราเลือกนี่นี่ แล้วพี่ก็เลือกที่เป็นรถ
โอเคพี่ ตังค์ผมมีหมื่นเดียวอะ
ไอพี่
ตังค์ผมไม่มีเลยอะตังค์ผมมีอยู่ห้าหมื่นเองอะ
เนี่ยมันจิ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรพี่ผมคงไม่ได้ใช้พี่
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเกรงใจพี่ผมเกรงใจ
มานี่มานี่มานี่
เอ้าพี่ไปไหนอะ ไอ้เหี้ยเมืองนี้แม่งเล่นโคตรยากเลยวะ พี่ไปไหนอะ ไอ้ตอสไม่มาเหรอวะ ครับพี่
นี่กระเป๋าเลขอะไรพี่
ผมเลขเอ่อโทษทีพี่หนึ่งสองห้าแปดครับ
อ่ะพี่ผมมีแค่นี้ไปก่อน
ได้พี่ห้าแสนโอเค
พี่เก็บตู้ดิ
เอาได้พี่ โอ้โหกูมีเงินแค่เก้าแสนเองเหรอวะ ครับผม พี่ถ้าพี่ไปไหนอะตกปลาเหรอ
ไม่ไม่ได้ไปไหนพี่ไม่ได้ทำอะไร
อ๋อเหรอครับ
ผมก็นั่งเสียใจอยู่
เสียใจเรื่องอะไรพี่
มีคนรู้จักคนนึงก็ลืมไปแล้วดิ
โอ้โหพี่พี่เป็นคนทำให้ผมรู้จักเกมนี้ผมผมผมไงผมก็คิดถึงพี่อยู่แล้วแต่แค่ พี่เข้าใจไหม
โจมไม่พี่คนเรา
ว่า
มันก็แค่ทำให้รู้จักแค่นั้นแหละพี่มันก็หมดความหมายแล้วมันก็ไม่มีอะไรแล้วไง
ไม่ สังคมมันบีบให้ผมเป็นอย่างเงี้ยพี่
พี่อย่าโทษสังคมเลยพี่
ฮะ
สุดท้ายอ่ะจะดีจะชั่วมันอยู่ที่ตัวเราพี่
ไม่ใช่อย่างนั้นพี่ผมก็รักพี่เหมือนเดิมนั่นแหละพี่เอ๋ย
พี่ถ้าสังคมมันบีบให้พี่ต้องฆ่าตัวตายพี่จะฆ่าไหม
ไม่
อ่าเห็นไหม
แต่สังคมมันบีบให้ผมไม่
พี่แล้วพี่
ไม่สังคมมัน
พี่ก็อย่าพูดเลยว่าสังคมมันบีบอ่ะ
สังคมมันบีบให้ผมไป
คนเราอ่ะมันเลือกทางเดินได้เสมอพี่
ครับ ผมผมเข้าใจพี่ ไอพี่เราสามารถซื้อเงิน โอ ซี ได้ป่าวะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อโทษโทษครับ
พี่ก็ซื้อกาชาเติมดิ
อะไรนะ
กาชาไง
อ่ะ มันไม่ได้ออกทุกเดือนนะดิ
ไม่มันให้ผู้เล่นใหม่ซื้อได้บินหนึ่งไง
ฮะ
ผู้เล่นใหม่ซื้อได้บินหนึ่งมั้งใช่
ใช่เหรอ เดี๋ยวผมลองถามดูครับ
ก็
เติมสักสามแสน
โอ้แต่ โอ้โห
หยอกครับ
สามแสนไม่พอดิพี่ทางแก๊งพี่อะ
ใช่เหรอ
โอ้ถ้าทางแก๊งพี่แก๊งพี่มากี่คน
ผมไม่รู้ว่าสี่ห้าโอ้สี่สิบห้าสิบคนอะตอนนี้มันกระจายอะไรกันมั่วหมดเลยพี่ผมต้องไปทำผมอีกอะเพราะว่า
โอ้ อ่า เอาง่ายๆพี่
ครับ
ถ้าพูดแบบ โหดๆร้ายเลยนะ
ครับ
ล้านหนึ่งก็ไม่พอพี่
ล้านบาท โอ ซี อะนะ
ใช่ไม่พอถ้าพี่มาเยอะขนาดนั้นน่ะ
ไม่ อ๋อไม่ดิเอาผมเอาถ้ามันให้น้องๆไม่ได้ก็ผมคนเดียวก่อนก็ได้พี่ เราทำไงอะพี่ผมเองก็ มันมากันหมดอะผมไม่มาก็ ก็ต้องมาพี่
โอ้ เดี๋ยวกลัวผมกลัวอย่างเดียวอะดิ
ใช่ ฮะ
กลัวมาแล้วมันอยู่กันไอ้นี่ไม่ได้แล้ว กลัวจะไม่ได้เกิดกันเลยนะประเทศนี้มันฟาร์มยากนะ
เข้าใจครับ เข้าใจพี่เข้าใจแต่มันก็มากันหมดแล้วอะตอนเนี้ยมันก็ไป
ใช่
จะมีเรื่องกับอาชงอาเฉินอะไรอย่างเงี้ยพี่
โอ้งั้นก็ ถ้าพี่จะมีเรื่องการนั้นผมแนะนำนะพี่ เดี๋ยวไปเติมมันได้กระชา แต่ถ้าพี่อยากเล่นก็แต่ถ้าพี่อยาก
สู้ยาก เดี๋ยวผมลอง
ลองเอาเตอร์เติมมาสู้ได้พี่
ไอ้ พี่แล้วมันกุญแจรถมันไม่มีใช่ป่ะเกมเนี้ยในเนี้ย
ไม่มีไม่มีพี่เบิกได้เลย
อ๋อโอเคผมลองเปิดดูก่อนนะพี่นะ
ได้ครับ
เยสเยสเยสรถ I have ว่ะ โอ้ย พี่อันนี้เราไปเราไปเราไปจูนเต็มหมดแล้วใช่ป่ะ
ผมทำทุกอย่างเลยพี่
จริงเหรอแล้วพี่จะไปไหนต่ออะ
คงไปตามทางของผมเลยพี่ไปใช้ชีวิตโดดเดี่ยวคนเดียวอะ
เอาพี่ เอา
พี่เอารถออกมามันมันฝั่ง
เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนพี่ผมอยากไปเปลี่ยนทรงผมอ่ะ
ฮะ
เปลี่ยนทรงผมอ่ะ
เปลี่ยนเป็นตรงไหนอะ
พี่ ทรง มีอยู่ทรงเดียวครับ
ไม่น่ามีนะพี่ตรงนั้นที่นี่
ตรงนี้อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อไม่มีทรงนั้นที่นี่ใช่ป่ะงั้นผมทรงนี้ก็ได้พี่
ใช่
พี่จะไปพี่จะไปไหนต่อเนี่ย
มัน มันมันให้เขาลงได้มั้งพี่
ไม่เป็นไรหรอกพี่ผมผมผมอยู่ได้
อ๋อพี่อยู่ได้นานแล้วพี่ไม่มีผมพี่ก็อยู่ได้แต่ผมอยู่ไม่ได้แล้วไม่มีพี่อะ
ผมอยู่ได้เสมอพี่พี่ก็บอกผมดิพี่แต่ว่าพี่เข้าใจไปว่าแบบมันโดนบีบมาให้เรามาอยู่ตรงนี้ไง
ผม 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 ผมจะเลิกเล่นแล้วผมอยู่ไม่ได้แล้วพี่
เอาแล้วพี่มันเรื่องอะไรเนี่ย
พี่ดู ห่างเหินกับผมอะพี่ไม่เหมือนเดิมอะ
พี่ผมผม
เอาอันนี้พี่ผมเข้าใจพี่มัน คนเรามันมี เลือกทางเดินไปแล้วอะนะ
มันไม่ได้อย่างนั้นครับพี่ มันก็ผมก็ยังคิดถึงพี่เหมือนเดิมมาแหละแต่ว่าด้วยด้วยด้วยที่มันเป็นอย่างเงี้ยพี่
อะไรพี่ที่เป็นอย่างนี้
สถานสถานะหรืออะไรเงี้ยพี่ไปคุยกันตรงแลนเขียวไหม
ผมคงไม่ไม่ไม่อยากไปยุ่งตรงนั้นหรอกพี่เดี๋ยว เขาพูดอะไรไม่เข้าหูผมเดี๋ยวผมไม่โอเคกับ
จริงเหรอใครใครพูดอะไรไม่เข้าหัว
ไอ้พวก คนที่มาแย่งพี่ไปจากผมอะ
โอ้ พี่ให้ผมทำไงครับเนี่ย
พี่ไม่ต้องทำอะไรหรอกเดี๋ยวผมคงต้องเป็นฝ่ายที่ต้องเดินจากไปเองอะพี่
ไม่พี่มัน คือผมก็ ไม่ไม่รู้จะเล่นยังไงอะพี่แต่ว่า มัน ผมอยู่ที่นู่นใช่ปะมันก็แบบกดดันเยอะอยู่แล้วอะ แล้วผมก็ต้อง ย้ายมาที่เนี่ยครับพี่ มันก็ ค่อนข้างเหนื่อยครับพี่
อ่ะพี่บอกอยู่อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนู้นพี่กดดันใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมาอยู่ตรงนี้พี่ไม่กดดันเหรอ
ก็คงกดดันแหละพี่แต่ว่าตอนเนี้ยพี่ทำให้ผมกดดัน
มันต่างอะไรกันนะพี่
แล้วพี่ให้ผมทำยังไงอะ
ผมผมทำอะไรไม่ได้มีทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วพี่
ผมก็ต้อง <coughs> ผมก็ต้องสู้ต่อไปครับพี่
ครับพี่พี่เลือกเลือกทางนั้นของพี่แล้วอ่ะผมจะไปทำอะไรได้พี่ พี่ก็เข้าใจผมใช่ปะล่ะ
ผมเข้าใจพี่แต่ว่าเราก็ยังเป็น พี่ก็พี่ก็เป็นพี่ผมเสมอไง
พี่มาในนามแก๊งไหนเนี่ย
ผมยังไม่รู้เลยผมมาในนามแก๊งไหนได้มันเทศหรือเสียไม่ได้ผมยังไม่รู้เลย
แต่วันใดวันหนึ่งอ่ะ
ครับ
ถ้ามันต้องตีกันอ่ะ
ครับ
พี่จะทำร้ายผมป่ะ
ผมไม่มีวันทำร้ายพี่ครับพี่ สัญญาครับ
ถ้าสมมติเจอกัน พี่เจอผมผมเจอพี่ แล้วมีเรื่องกันอยู่พี่จะแทงผมไหม
ไม่แทงครับ ผมบอกว่าผมขอเว้นพี่เอ๋ยไว้คนหนึ่งครับ
ผมจะเชื่อพี่ได้เหรอ
แน่นอนครับพี่ ผมเลือกคนแทงอยู่แล้วครับถ้าคนไหนผมรักผมไม่แทงครับพี่
แล้วพี่เคยโดนอุ้มยัง
ยังครับพี่ เมืองไหนอะพี่ถ้าเมืองนู้นก็ เมืองนู้นก็โดนแล้วครับ
อ่ะแล้วตอนแรกผมไม่เคยโดน
เพิ่งโดน เมื่อวานครับวันครั้งแรกครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วผมก็ย้ายมาเมืองนี้ครับ
ก็ ผมดูแลรถพี่ให้อย่างดีนะ
แล้ว
ผมจัดการจูนเจินแต่ง แต่งอะไรให้ครบแล้วดูแลดีพี่
ครับ ครับ
มันก็ถึงเวลาที่ต้องคืนเจ้าของแล้วแหละ
ผมก็จริงๆแล้วผมก็อยากจะให้พี่นั่นแหละเป็น
ไม่พี่ไม่ไม่ไม่มันมัน
เป็นแทนตัวผมไงแต่ว่า
มันมันคือของของพี่พี่
แต่ว่าผมก็ตอนนั้นผมคิดว่าผมไม่ได้มาที่นี่อีกแล้วไงผมกลับมาเล่นขำๆแบบที่นี่อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่จำเป็นต้องใช้รถผมเลยคิดว่าพี่จำเป็นแต่ว่า
อ๋อ
พี่ก็ไม่ได้ใช้รถผมไงพี่ก็ใช้ เอ็กซ์ เอ อะไรของพี่เนี่ย
ผมใช้บ่อยนะรถพี่อ่ะ
ใช่เหรอ
ใช้ออกงานแล้วนี้บ่อยนะ
อ๋อ เหรอครับ
ใช่ครับ ผมทำอะไรอะผม คิดถึงพี่เสมอ แต่พี่ตอนมีความสุขพี่ไม่เคยคิดถึงผมเลยไง
ครับ ผมไม่คิดถึงพี่ยังไงครับผมคิดถึงพี่เสมอเช่นกันครับพี่ชาย พี่พี่ลองคิดดูนะถ้ามันแบบถ้ามัน ไม่มี ไม่มีพี่ผมจะ มีทุกวันนี้ได้ยังไงอ่ะพี่ก็รู้
อันนี้พี่เรา
ครับ
พี่เลือกทางเดินแล้วอ่ะ มันก็คง พี่เลี้ยวขวาผมก็ต้องเลี้ยวซ้ายอ่ะมันคงไม่มาบรรจบกันได้แล้วอะพี่
แต่ผมแต่ผมโทรหาพี่ได้เสมอใช่ไหมครับ หรือว่าเราจะไม่รู้จักกันแล้วครับ ผม ผมเองก็ พี่ก็มีแก๊งอยู่แล้วผมเองก็มีแก๊งอยู่แล้ว ถ้าพี่แบบบอกว่าถ้าให้ผมเข้าเมืองแล้วผมไม่โทรหาพี่เหมือนเมื่อก่อน ผมไม่โทรก็ได้ครับเดี๋ยว ถ้าพี่เลี้ยวซ้ายผม
พี่อย่าบอกว่าพี่อย่าบอกว่าพี่ไม่โทรพี่พี่ไม่เคยโทรเลยดีกว่า พี่เข้ามาหลังๆเนี่ยพี่เคยโทรหาผมไหม พี่ต้องถามคำนี้ผมต้องถามพี่คำนี้ก่อน พี่เคยโทรพี่เข้ามาเนี่ยสองสามรอบหลังเนี่ยพี่เคยโทรหาผมไหม ไม่มีเลย ผมพูดถูกไหมเพราะฉะนั้นพี่อย่ามาใช้คำพูดนี้ว่าพี่เข้ามาพี่จะโทรหาผมเหมือนเดิมได้ไหม
พี่ผมขอโทษ
มัน มันมัน
พี่ผมขอโทษพี่
มันเกินใจจะอดทนแล้วพี่
พี่ผมขอโทษ
โอเคพี่ไงผมขออนุญาตไป เอาอาหาร โอ ซี แป๊บนึงพี่ ถ้าพี่มีอะไรทำพี่ไปก่อนเลยนะเดี๋ยวผม
ผมรอพี่ตรงนี้แหละ แต่ผมไม่อยากให้พี่โกรธผมไง
ครับ
อืม ผมยังนึกถึงพี่เสมอครับพี่เอ๋ย ผมเข้าเมืองมาบางทีผมแค่อยากพักผ่อน แบบนิดๆผมก็ไปครับพี่ผมไม่เคย ผมไปอยู่ที่นู่นผมเจออะไรเยอะแยะมากมายครับพี่ ผมก็ยอมรับว่าฮัลโหลครับพี่พี่ไม่อยู่ไม่ใช่หรอ สัตว์เอ้ย รอก่อน ก็ก็จริงของเขานะ พี่ก็ขอโทษด้วยครับที่บางทีพี่ลืมเขาไปคนนี้คือพี่อุ้ยพี่อุ้ย ดี เอ็ม ที นะครับ โอ ซี คือพี่อุ้ย ดี เอ็ม ที คือคนที่ทำให้พี่เล่นเกมนี้เอาอย่างนี้ดีกว่า นะครับ คนนี้คือพี่อุ้ย ดี เอ็ม ที ครับไปติดตามเขาด้วยครับช่อง ดี เอ็ม ที Channel ดี เอ็ม ที ที วี ครับใน Twitch ในค่ายม่วงอันนี้พี่บอกเลย คนนี้คือคนที่ทำให้ ทำไมถามว่าทำไมพี่เปาถึงแคร์พี่เปาแคร์เพราะว่าเขาทำให้พี่ สามารถที่จะเริ่มต้น stream ครับคนนี้แหละ ใช่ครับ คนนี้คือคนที่คนที่พาพี่เล่นเมื่อก่อนเลยเมื่อก่อนพี่ไม่มีคนเล่นด้วยนะเนี่ยพี่คนนี้แหละที่ ที่เล่นกับพี่ แต่ว่า ก็อย่างที่เขาพูดเขาถูกแหละบางทีพี่ก็ลืมเขาแต่ว่าพี่ก็ไม่เคยลืมเขาครับ เนี่ยแหละคนชักนำใช่ใช่ถูกครับคน คนพักพาคนที่ พาพี่เข้าวงการนี้ครับ ดีหรือไม่ดีไม่รู้ครับแต่เขาเป็นคนที่ มีพระคุณกับพี่อะเอาแค่นี้ดีกว่าเอาจริงๆเลยนะไม่ได้ปั่น ก็ฝากฝากฝากกดติดตามให้ด้วยครับ ดี เอ็ม ที ครับพี่อุ้ยครับ
อ่ะมาแล้วครับ
ครับพี่เมื่อกี้
พี่ยังอยู่อีกเหรอ
เมื่อกี้ผมพูดคนเดียวต้องนาน ผม ผมก็ ฮัลโหลพี่ฟังอยู่ใช่ไหม
ครับพี่ผมฟังอยู่
ผมผมบอกแค่ว่าผม บอกว่าพี่อะมีพระคุณกับผม บอกว่า
โอ้ยพี่เรื่องเก่าเราอย่าไปพูดกันเลยดีกว่าพี่
เอา ผมแค่บอกเฉยๆว่าบางทีผมเข้ามา
ไม่มันมันเราอย่าไปพูดถึงอดีตเลยพี่ ผมมันเป็นอดีตไปแล้วไงอย่าไปพูดถึงมันเลย
ครับ
แล้วไงพี่พี่จะต้องไปดูแลแก๊งต่อยัง
ไม่ไปก็ได้ครับ
กับน้องน้องรักของพี่อ่ะพี่เอ้ยพี่ไปดูแล
อะไรนะครับ
พี่ไปดูแลคนใหม่พี่เถอะผมเป็นคนเก่าแล้วไง
มันไม่ใช่อย่างมันมันไม่ใช่อย่างนั้นครับพี่
ผม ไม่พี่ผมมันของตายอยู่แล้วพี่พี่เบื่อจากไหนมาเดี๋ยวพี่ก็กลับมาหาผมได้อยู่ดีพี่ไม่ต้องกลัวหรอก
มัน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 ไม่ใช่อย่างนั้นครับพี่แต่ว่า
จริงจริงจริงพี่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 ไปสนุกของพี่ก่อนแล้วพี่รู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็ง รู้สึกเหงาไม่มีใครพี่ค่อยคิดถึงผมก็ได้ตอนนั้นน่ะผมก็ยังอยู่นี่พี่
พี่ชายผมขอโทษ
อ๋อมันมันไม่มีอะไรต้องขอโทษพี่มันคือความจริงพี่
ครับพี่ พี่
มาพี่ผมกินข้าวแล้วพี่ก็ ถ้าพี่ไม่เหลือใครจริงๆนะพี่ยังเหลือผมแล้วกัน ผมก็ยังถือว่าเป็นคนสุดท้ายของพี่เสมอ นะ ไม่ต้องคิดมากพี่ผมพี่อะไรไม่ต้องคิดถึงผมเป็นคนแรกหรอกแต่เอาไว้ผมไว้เป็นคนสุดท้ายอย่างน้อยพี่ยังมีผมเสมอ
ละ ได้ครับพี่ผม งั้นผม ขอตัวนะครับพี่เดี๋ยวผมโทรหานะครับพี่
ยินดีครับพี่
รักพี่เสมอนะครับ พี่ชาย
อ่ะครับครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
นะกลับกลับไปร้านมือสอง
ไอ้เหี้ยเขาแกล้งกูหรือว่า เขา พี่ผมไปจริงๆแล้วนะ
โชคดีพี่กับเส้นทางที่พี่เลือกเดิน
ผมก็แค่อยากมีความสุขอะพี่ผมก็ไม่อยากเป็นอย่างนี้หรอก
ฮะ
ขอโทษครับ
พี่บ๊
อ๋อ
ขอโทษครับ
อบไปไหม
อันนี้ผมเข้าใจพี่ ความสุขคนเรามันไม่เหมือนกัน
ไปโรงพยาบาลไหม
ใช่ครับผมอยากเล่นให้มีความสุขอะครับพี่
ได้ครับพี่เหมือนผมมา
ครับ
ล้างพี่ไว้ยังไงไม่รู้เลยนะป้าพี่เจอกัน
พี่ไม่ให้ล้างผมครับผมอยู่กับ
ครับพี่ไปเจอกันนะ